สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เจอกับปุ้ยนะคะ วันนี้ปุ้ยอยู่ที่ต้นยูสคาค่ะ ถนนเสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพค่ะ อัปเดตรถสวยสภาพสวยน่าสนใจนะคะ ได้ สี่ ประตูราคาไม่เกิน สามแสนห้าหมื่น ติดต่อสอบถามปุ้ยได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเป็น Mazda บี ที สี่ ประตูนะคะ บี ที ห้าสิบ Pro ห้าสิบ Pro นะคะ สี่ ประตู สองจุดสอง นะคะ เป็น Hi-racer นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ได้รถปี สองพันสิบสอง เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ราคาเสนอขายเพียงแค่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับท่านใดที่มองหารถใช้งานก่อนปีใหม่ไม่ควรพลาดนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ได้ราคาสุดพิเศษกันไปเลยนะคะ ราคาปกติอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ วันนี้นะคะ ต้อนรับปีใหม่ให้พิเศษกันไปเลย สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะนะได้รถสวยสภาพสวยน่าสนใจนะคะสำหรับ Mazda สี่ ประตูคันนี้ค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยค่ะนะคะ ลูกค้านะคะ คันนี้นะคะบอกได้เลยว่าได้รถสวยสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ไปวิ่งก่อนปีใหม่กลับบ้านปีใหม่ได้เลยค่ะ ได้เครื่องยนต์เดิมๆนะคะ รถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ นะคันนี้นะคะ ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถจัดยอดฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ผ่อนนะคะอยู่ที่ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาท ผ่อนได้เพียงแค่ เจ็ดสิบสอง งวดเท่านั้นนะคะ สูงสุดไม่ไม่ถึงแปดสิบสี่ งวดนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ หกถึงเจ็ดพัน บาทไม่เกินนี้แน่นอนสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับ บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้ค่ะ ได้ล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นยาง Bridgestone นะคะยางปี สองพันยี่สิบสาม ไม่เรียบร้อยรถพร้อมใช้งานได้เลย ยางพร้อมใช้งานได้เลยค่ะนะคะ ได้รถสีขาวยกสูงสี่ประตูสวยๆค่ะ ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เบาะนะคะจะได้เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานค่ะ Mazda เกียร์ธรรมดานะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ถือว่าได้รถสวยพร้อมใช้กันอีกหนึ่งคันค่ะไมล์วิ่งอยู่ที่แสนสองหมื่นหกพันนะคะแอร์เย็นๆนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ได้แอร์เย็นอีกหนึ่งคันค่ะนะคะคันนี้ก็จะได้เป็นในส่วนของนะคะตั้งช่องให้ด้วยนะคะ ช่องวิทยุนะคะ เราสามารถโฟกัสช่องระบุตำแหน่งช่องไว้ได้เลยค่ะนะคะ ภายในได้รถสวยๆแบบนี้ค่ะและรับรับประกันในส่วนของตัวโครงสร้างรถไม่มีตีลังกาไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอน ไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ ได้รถนะคะ สภาพเดิมๆแบบนี้เลยอ่าเครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะคะ ได้รถสวยๆแบบนี้นะคะ ราคาสุดพิเศษกันไปเลย สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ หลังคาสภาพเดิมๆแบบนี้ค่ะ หารถสภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ รถสวยน่าสนใจอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ Mazda บี ที สี่ประตูยกสูงคันนี้ค่ะ นะคะ จัดพิเศษกันไปให้เลยนะคะ ต้อนรับปีใหม่กันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นรถสีขาวรถสวยด้วยนะคะ ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันค่ะ นะคะ ค่างวดอยู่ที่ไม่เกิน เจ็ดพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ นี่แม็กไลเนอร์สวยๆนะคะ แบบนี้เลย นะคะ ท่านใดที่ได้ไปนะคะ รับประกัน ความมั่นใจแน่นอนค่ะ ว่าได้รถสวยไปใช้งานแน่นอนนะคะสำหรับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้ค่ะ อยากได้รถสวยไปใช้งานก่อนปีใหม่นะคะ อย่าลืมติดต่อหาปุ้ยได้เลยค่ะ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านค่ะ เรามีบริการส่งรถถึงบ้าน ท่านใดที่สนใจนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามไว้เลยนะคะ เดี๋ยวไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันหน่อย นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดห้องเครื่องนะคะ ระหว่างที่สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้แบบนี้เลยนะคะ มาติดตาม รับชมกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันค่ะ มาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ Mazda บี ที ห้าสิบ สี่ประตูคันนี้ค่ะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ อ่า นี้ตอนนี้สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคะ ถ้าเห็นได้เลยนะคะ รถเครื่องแห้งๆ ไม่มีเยิ้มนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ดูน็อตได้เลยนะคะ น็อตสวยๆ ไม่มีรอยขยับนะคะ นี่ หารถสวยๆ ผ่อนเบาๆนะคะ ไม่เกิน เจ็ดพัน บาทนะคะ ก็สามารถทักสอบถามหาปุ้ยได้เลยค่ะ อย่าลืมฝากกด subscribe กด subscribe นะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะ คันนี้ได้แบตใหม่นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ชื่นชอบรถสวยๆแบบนี้นะคะ ปุ้ยจะมาอัปเดตให้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน เรามีบริการส่งรถถึงบ้านนะคะ ท่านใดที่สนใจอย่าลืมฝากกดติดตามไว้เลยค่ะ หรือติดต่อสอบถามหาปุ้ยได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ เจอกับปุ้ยได้ทุกวันนะคะ อยู่ที่ต้นยูสค่ะ ถนนเสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพค่ะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าพบกับการอัปเดตรถคันไหนนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ